สวัสดีครับ ก็มาตาม ติดดูทีมงานตะตุงครับ ถมที่สามไร่ เมฆดำมาแล้ว นี่ก็ได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ชายปลัก สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
อ่ามิมมิมล้อเหล็ก
สวัสดีครับ
ดังซึ้ง
ดังซึง
อ๋อดังซึ้งดังซึ้ง
ดังซึงดังซิ่ง เออของเขาเลย โอ้แน่นอนเลยมัตตุลาทุเรียนไหม
เก้าร้อยกว่า
เก้าร้อย
โอ้แปดร้อยกว่ามันก็แบบมากลองบัวบัวโรยอย่าง
โอ้
เต็มเด้งติ้งจะแน่นอนติ้งกี่กี่เกิดโกนาไปคุมอย่างนี้
ซื้อเป็นแพ็คแล้วมันเห็นเนาะ
เนาะมันเห็นเลยเนาะอันนั้นเดี๋ยวมันลุ้นกันว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวไม่สุกเดี๋ยวอะไรอีกอย่าง โอ้ เออ ดังดีครับ เออ ฝาท้ายนี้ คล่อง
เราให้แกหิวก็หิวแกหิว แกบ่นว่าหิวให้แกกินตอนนี้ถูกแล้ว
ใช่ สันไม่ทันติ้งอย่างนี้เลย
ไอ
นี้
ไร้สังกัดดังซึ่ง
่
ต้องบำรุงด้วยโสมครับ
สมสมกินแล้วทำให้อะไร
ทำให้ปึงปัง
อะไรปึงปัง
โป๊ะเปรี้ยเป๊ะเปราะ <laughs> นอนหลับทั้งคืน
อ๋อปึงปังหลับหลับสบายหายห่วง <laughs>
หลับสบายหายห่วง
คุณถึงถึงนรกยังนี่คุณลึกขนาดนี้เกือบถึงแล้ว
ว้าย เจาะแล้วถึงพอแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ถึง จะเห็นนรกแล้วใช่ไหมนรกจะเห็นแล้ว
ไม่ไหวแล้วสงสารรถ
รถไม่ไหว คนคนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะรถแต่คนเหนื่อยกว่ารถเด้อ
ไม่เอาแล้วเอาแค่นั้นแหละ
ถ้าเจาะดินแข็งอย่างนี้น่ะ
เออ
เจ้าของบอกลึกแล้ว
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวสักพักเราจะไปดูบ่อกันครับมันลึกแค่ไหนยังไม่ได้เข้าไปเลย
ลึกลึกลึก
อ๋อ วันนี้ได้ยังสระเลยฟ้าไปเดิมไหมมันจะได้ใจเนาะ
หืม
เตได้ยังสระทมไปเดิมไหมตัวสมัยจีมันจะได้ใจ
ไม่ อ๋อ
เอเลียนะ เอเลีย
เอ๊ะ
แต่ยังท้ากินกี่ก็แค่จะแค่ก้นมันเนาะ
อืม
ข้างบนมันก็ต้องเอา นี่ครับระดับมัน เหลืออีกประมาณเมตรหนึ่งครับ อย่างสูงเลย อันนี้ก็ถมมาจะสามวันแล้ว สามวันสี่วันวันนี้ ได้ไปก็ ยังไม่เกือบครึ่งแล้วครับนี่เยอะเลย
มิมว่ามิมว่างานนี้ เต็ม จัดเต็ม
ได้หน้าดินสวยจัง
ลอกตรงนั้น ลอก ลอกเปล่าอ่ะ
โลกข้างๆนั่นแหละ หกร้อยเที่ยวครับ
ต่อต่อไร่
เฉลี่ยโดยโดยเฉลี่ย
ทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งหมดอืม
โดยเฉลี่ยนะมันไม่แน่
โดยเฉลี่ยพันห้าถึงพันหก
อ๋อนี่นะครับ
แต่ถ้าเกินนี้ก็
ถมที่ประมาณสามไร่ก็ประมาณพันหกพันเจ็ดเนาะพันห้าพันหก
ครับ
แล้วแต่ดินครับ
พันพันตีไปง่ายเลยพันห้าถึงพันแปดอ่ะไม่เกินนี้
เอากระตุกไร่ละหกร้อยกว่าเนาะห้าร้อยกว่า
ได้ละ ถ้าตัวนี้มันมันมันสูงเม็ด
อ๋อเออมันก็แล้วแต่ความสูงอีกเนาะมัน
ครับ
<laughs> เออมันพูดยากจังว่าแหละ
ถ้าถ้า ตามที่เคยทำมาจากประสบการณ์ที่เคยทำมา หนึ่งไร่สูงหนึ่งเมตรอ่ะ อัดกลองอ่ะมันจะตกที่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบเที่ยว
อันนี้เม็ดหนึ่งไม่อยู่แล้วนี่
เมตรห้าครับเมตรห้าสิบ
เออ
ครับ
นี่ก็ความรู้คร่าวๆครับ ถ้าถมหนึ่งเมตรก็ประมาณพันหกร้อยเที่ยว
ฮะ ไม่ ผมตอนเนี้ยตีราคาถมเมตรห้าสิบอ่ะมันตกไปที่พันหกร้อย
อ๋อ
พันห้าร้อยถึงพันแปดร้อยเที่ยว
<laughs>
ที่ความสูงสามไร่ร้อยห้าสิบอ่ะ
เออทำทำเม็ดหนึ่งก็ลดมาอีกอืม
ถ้าเม็ดหนึ่งเนี่ยจากที่เคยทำมา อัดกล่องอ่ะหนึ่งเม็ดหนึ่งไร่อ่ะจะหมดดินประมาณสามร้อยห้าสิบเที่ยวถึงถึงสามร้อยแปดสิบเที่ยวไม่เกินนี้
อืม อ๋ออัดกล่องอันนี้อัดกล่องเนาะ
ครับอัดกล่อง
อืม
แต่ถ้าทำ
ก็ครับ
ทำได้อัดกล่อง เต็มๆก็จะได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบเที่ยวต่อหนึ่งไร่สูงหนึ่งเมตร
อืม นี่ครับวันนี้เราก็มาฟังคำตอบกันแล้ว จากคลิปที่แล้วเราแค่ คร่าวๆไป ว่าใช้ดินกี่เที่ยวอ่า
ตัวนี้ตีไปประมาณ
วันนี้มาได้คำตอบแล้วครับ
ตัวเนี้ยตีไปถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็น่าจะจบประมาณพันหกร้อยเที่ยว
อืมเม็ดกว่าเนาะเม็ดครึ่ง
ครับ
โอ้ไปใส่ดินก้อนนู่น โอ้
เฮ้ยคันนี้ทำไมเบรกครับ
มา จริงครับงานเหมาครับพี่น้องงานเหมาไม่มีที่จะยัดแล้ว เจอช่างเตี๋ยวยัดให้ครับเต็มที่เลย เทตามสบายครับไม่ต้อง
เออ หมดที่จะใส่แล้วครับ ถ้ารถยาวกว่านี้ก็ใส่เยอะ
ยาวกว่านี้ก็ใส่ใส่กว่านี้อีก
ยาวกว่านี้ก็ใส่ใส่จนเต็มเลยเนาะ
ไปไปไป
แค่นี้
ไอ้คันนี้มัน
น้ำมันเก่าเข้าไป
เออ เอออืดอืด เออ
อันนี้เรื่องงานเหมานี่ชอบครับ
กระบะยาวของเขา
เมียนในนา
เหลือเยอะเลย ดินก็จะหมดแล้วต้องย้ายบ่อหาบ่อใหม่ครับ อืม นู่นครับ ถึงเสาแดงๆทางนู้นเลย
นั่งนั่งนั่ง
ดันเอาดันเอาเลยครับ คล่องแล้ว เต้ย เต้ยภาษาซิ่ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ